ทำไมเดี๋ยวนี้สื่อถึงชอบเชิญคู่กรณีที่เป็นคดีความมาออกรายการจรรยาบรรณสื่อคนหรือไม่ไม่เกี่ยวครับผมว่าไม่เกี่ยว คุณแม่ก็ชีวิตไม่ใช่เดี๋ยวนี้ครับผมบอกแล้วมันเป็นมาตลอดเป็นเรื่องปกตินะครับ ผมว่าเป็นเรื่องปกตินะครับผมว่ามันเป็นเรื่องปกติคือทุกอย่างบางครั้งเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรรู้ไหมฮะ มันเกิดขึ้นจากอะไรรู้ไหมเวลาที่คุณแมวเก้าชีวิตถามเนี่ย เพราะกระบวนการยุติธรรมไทยมันมีปัญหาครับ กระบวนการยุติธรรมไทยมันมีปัญหา โดยเฉพาะตั้งแต่ชั้นต้นผมพูดตรงไปตรงมา เมื่อมีปัญหาเนี่ย ท่านไปดูได้เลยครับ เคสนั้นเคสต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยคนวิ่งหาสื่อหมด อันนี้คือเรื่องจริง อันนี้คือเรื่องจริงผมเพิ่งไปบรรยายกับพี่ๆตำรวจมาหน่วยงานหนึ่งสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็ยอมรับ นั่นแหละเพียงแต่ว่าหลักการเนี่ยถูกต้องแล้วที่จะเจอคือยังไงเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกว่าสุดท้ายเนี่ยมันวัดกันที่ศาลอยู่แล้ว ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่มันวัดกันที่ศาลแต่บางครั้งในกระบวนการแต่ชั้นต้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันไม่เดินหน้า เขาเลยต้องมาพึ่งสื่อดังนั้นมาตอบคำถามพี่แม่ก็ชีวิตได้ว่าทำไมถึงมาพึ่งสื่อนู่นนี่ทั้งเป็นคู่ความกันตกไปผู้ต้องหาเพราะมันเป็นเรื่องเนี่ยแหละครับเห็นปะ เพราะมันกระบวนการที่ทำหลายๆคดีมันไม่เดินหน้าครับ นั่นแหละอ้าวคุณเจเนซิสใช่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 ถูกต้องครับคุณเรน่าจางบอกว่าลองมีเรื่องจะไปโรงพักดูจะรู้ว่าทำไมต้องพึ่งสื่อ ผมบอกได้เลยครับ ผมบอกได้เลยอันนี้ผมไม่ได้ดราม่าไม่ได้อะไรนะ เป็นเรื่องที่ดีนะยกตัวอย่างเคสคุณชาลอต ไม่ต้องดราม่านะครับหมายถึงว่าผมชื่นชมพี่ที่ตำรวจว่าทำได้ดีแล้ว และมันเร็วขึ้นเมื่อปรากฏปานผ่านสื่อ เห็นปะเคสคุณชาลอต วันนั้นผมเพิ่งสัมภาษณ์พี่ยศวินพี่ยศเนี่ย เคสหลายๆเคสที่มันตูมตามเนี่ย มันก็เร็วทั้งนั้นพี่เป้งอยู่เลย อ่ะพี่เป้งบอกพี่เป้งเดี๋ยวจะเข้าไปคุยเรื่องนี้พี่เป้งเร็วๆนี้พี่เป้งบอกมีปัญหาตั้งแต่ที่ว่าการอำเภอ ใช่ครับเนี่ยมันมีปัญหาหมดดังนั้นเนี่ยถึงบอกว่าตอบคำถามพี่แม่ก็ชีวิตว่ามันเป็นแบบนี้